วิ่งมาไกลขนาดนี้
ไม่มีวอร์ด
อืม ไหนวะ
ไม่มอไฟเห็นมอไฟเห็นสินเฉาข้างหลังไหมเพื่อนเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
เกยฉี
ไม่เป็นไรอ่ะ
ก็มึงชอบก็มึงไม่ทำกูก็ทำไงกูก็ทำเองแม่งเลย
เฮียนจัด
เอาป่ะเวฟเอาป่ะ
เอาได้เหรอ
ไอ้เหี้ยเล่น Vayne อีกแล้ว
เอ้ยอีกแล้วอะไรตาที่แล้วไม่ได้เล่น Vayne
ไอ้เหี้ยไม่เล่นตัวบวกวะ
เล่นได้สู้ได้มาดิ
พูดเองนะโอ้มันเนี่ยมันเยอะเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวยิงครบสามดิ
ปูล่างไง
คนเดียวไม่แม่นคนเดียวไม่แม่นคนเดียวไม่แม่น
กินเฉาก็โยนี้นี่
ได้ดีป่ะ ตัวเดียวไม่มีแฟตไม่มี
รอรอมันตามอีก
มามามาพี่เมฆมา
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
สวย มึงเอาปูกูเอาชีวิตมึง
ดูด้วย เอาเฮ้ยกูรอด
ได้หมดได้หมดอย่างนี้ได้หมดอย่างนี้ได้หมด
กูรอดเว้ย
กูมีโค้ดกูมีโค้ด
โกรธกูโกรธสวย
โอ้มานาหมดเลยไอ้เฮียหมดเกลี้ยงเลย
คุ้มจัดคุ้มจัด
อย่างคุ้ม
อะไรกูจะฆ่ากูจะฆ่าเลนล่างไก่เวฟไอสัตว์ใครเรียกกูเฉยกูอยากงง
ช่วยกูด้วย I need help
เฮ้ยไหวปะวะ
ไหวดิวะนี่กูมาเนี่ยเอาวับบอร์ดจะไม่ได้คุยปัญญาอ่อนเกม
เนี่ยได้ละ
เอาอะไรอ่ะ
มั่วมั่วมั่วทรงจัด
กูมีโกดไอ้ควายโอ้โหโล่มขึ้นเลยเยอะเลยขนาดนั้นนะ
โอ้วิ่งอย่างเร็วแล้ววิ่งอย่างเร็วแล้ววิ่งอย่างเร็ว
สวยสวยมั่วทรงจัด
มีฟอร์จูนที่อาจารย์ตีสวน
ขอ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  ขอหมดเลยเนี่ยขอหมดเลยเนี่ย
ไม่ใช่แบบ
ที่ม่อนพูดอะมาจากพวกเราหมดเลย
ไม่ใช่แบบหือโห
ไม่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 มึงนั่นแหละมึงนั่นแหละ
หาย
แฟดตามเลยเฮีย
แต่เนี่ยมาจากกูนะ
เอ้าเอามาไฟฝั่งมันเหรอ
หิวด้วย
เฮีย
มาไฟฝั่งมันอะไรวะเฮียนวะเนี่ย
ฝั่งเรา
ฟอร์เฮียจัด
ไปแล้ว
กูคิดว่าฝั่งตัวเองกูก็ไม่ถอยไอ้สัตว์เลย
เฮียนของจริงอะหัดเฮียนเลย
แล้วแม่งดันแล้วแม่งดันกลาง
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เฉาอยู่บน
เฮ้ยเอาไอ้เวฟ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 
มาดิ
ยิงยิงก่อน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 
ไหวเหรอวะ
อุ้ยอ๋ออ๋อไม่ตัน
ไม่ติด
ไม่ติดตันวะ
ติด
โดนแล้วนะ โอ้ไม่ได้วะ
มาไปที่พีบน
ไม่มีถ้ามี
ไม่เคยสนใจฟาร์มด่านสุดท้ายไหม
ฟาร์มอยู่เนี่ยมาดิเรียกมาดิ
งงอยู่ ชีวิตเราต้องทำอะไรต่อ
ชิบหายแล้ว ไอ้ปอนโดนสวน
ฟาร์ม หา
มีฟอร์จูนวิ่งโคตรเร็วถ้ามันวิ่งขึ้นนี่แม่งโคตรโง่อะ เรียบร้อยปอนโดนสวนกระแสอายุนี้มารับแล้ว
มาบ้า
เฮ้ยผม
มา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  มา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 อ้าวไอ้เฮียนี่ตายแทนโยนี้ โยนี้ตายแทน กูมากูมาปอนเอ้าไอ้เมฆ
อะไร ไอ้เหี้ยมาน้ำหมดตอนไหนวะ
ไปเหรอ
โอ้โหแม่งกันอีกเรียบร้อยกูตาย
ได้อยู่ได้อยู่
ยังก่อนยังก่อน อุ้ยสวย
บึ้ม ได้ผิดไหมไม่ได้วะเล่าจังวะ
โอ้ตายวะ
ไหนวะ
มีมอไฟเห็นมอไฟเห็นสินเฉาข้างหลังไหมเพื่อนเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม
คือพี่ตัวมึงหายไปไหนวะ
อ่ะตัวกูหลุดเหรอเออยี่สิบนาที
ก้อนหินที่นำคานจัด เรามึงไง
มันหม่งไปแล้ว ขอได้ไหม
ได้
นี่ไงหม่งกูแล้วเรียบร้อย
ไม่เอาผมว่ะ
อุ้ยกิ้งติดกิ้งติดไอ้เหี้ยกิ้งติดไอ้เหี้ยกิ้งติด
เกือบแล้วมึง
โอ้โหโดนอะไรอ่ะ โอ้โหโดน skill สองโยนี้
เกือบเกือบถ้าเกิดกูปล่อยเมื่อกี้ โดนอีกทีนี่
โอ้โหโยนี้มันตีเหี้ยอะไรกูวันนี้
เฮ้ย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 
มาดูของมิฟอร์จูนดิไม่
เพื่อน
ไวอ่ะ
auto สิกูแปดร้อย skill Q อีกเก้าร้อย อะไรเนี่ย
passive ไง passive มัน
กูสามารถประกันจากที่โดนยิงสองทีตาย
เอาดิบวกดิบวกดิ วิ่งไว
วิ่งไปเจอเฮียนี่มง
มา
ได้อยู่นี่นานแล้วปะ
ไม่ไม่อยู่นานแล้วมานานมันหายไปเยอะ
โอ้สู้ไม่ได้วะ แพ้แล้วมั้งท่านี้
เฮ้ยชั่วเฮ้ย
โอ้โหโอ้โหกูโดนแถวปาดไอ้ไง
อย่าทำไอ้เวฟ
โดนกูแค่นั้นแหละโดนกูล้วง
ดิยามมา สวยสวยสวย
เออ
หนีเข้าบ้านหนีเข้าบ้าน
มานามันหมดมานามันหมด
แล้วกลัว แล้วกลัว
ไอ้ไอ้ไอ้เมฆกูเห็นไอ้เมฆมันวิ่งเมฆนี่นี่เปลี่ยนเป้าหมายเฮ้ย
โอ้แต่มันออโต้แรง มานามันหมดฟอร์จูนอะสวย สวย
โยน
ได้หมดได้
นี่แบบ
ไอ้เหี้ยกูตีที่นั่นโคตรนานเลยเหี้ยที่ตีทีเดียวห้าร้อย
หมด
เห็นมันวิ่งจริงแต่เริ่มตั้งแต่เปิดไฟไอ้ไอ้
อย่าไพ่เมื่อกี้แม่งไม่มีโยนี้นะ
ลุงนี้กูมาเอามิประจูตั้งนานแล้ว
เมฆอะ ดูดเลือดมึงได้
ลืมมามิฟอร์จูนก่อนมิฟอร์จูนแม่งแรง
ฟอร์จูนแม่งมานาหมดก็เป็นง่อยไปแล้วครึ่งหนึ่ง มีดีแค่ออโต้แรง
เออ
มอไฟมันโหม่งกูอีกแน่เลยอ่ะ
เสนาเสนา
เสนาหอยสอยนาเห มันมาอยู่กูทำเองแม่ง
ไม่ได้บอดไม่ได้บอด
หนุ่มเฮี้ยน
ชาว
เฮ้ยมันเกิดบา
บุกบ้านเสนา
อยู่นู่น
ลอน
หอย
เปิดแล้วว่ะ
ถามหาสอยนาหี
เหียนจริง
ว่าไม่ใช่หนุ่มแล้วน่าจะเป็นมึงเลยแหละเฮียน
เปิดเวลาแทง ที่ร้านได้นะ
เดี๋ยวผมเองทุกคนไม่ต้อง
ไม่มันไม่เอาต่อไม่เอาต่อไม่เอาต่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราบีบมันดิเราบีบมันดิเนี่ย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 ฮะกลัวแล้ว
แม่งนานจริงว่ะไอพีท
จูมันบีบจูมันบีบจูน
กลัวแล้วกลัวแล้ว กลัวแล้วแต่มันแต่พี่เมฆพี่เมฆกลัวอะไรวะเนี่ย
เอาเฮ้ย อะไรเนี่ยแล้วบอกมันเอาบาลอน
เฮ้ยเฮ้ยบวกเลยบวกเลยเดี๋ยวนี้ด้านล่างบวกเลย
อุ้ยชุดเดียว ไอ้ที่นี่จะหม่งกูอีกแน่เลย
เก่งเก่งแม่งมงกู เรียบร้อย
เฮ้ยกูยังอยู่อ่ะกูยังอยู่อ่ะ
เฮ้ยมันดันมันดันล่างมันดันจบมันดันจบมันดันจบ
เฮ้ยมันเอามันเอาบอล
เฮ้ยไปกันคนนึงไปกันคนนึงเรา
เฮ้ยอย่าตามอย่าตามอย่าตามเฮ้ยอย่าตามอย่าตามอย่าตาม
ไอพีดันไปพีดันไปพีดันไปพีพี
พี่พีทพี่พีทดันพี่พีทดันพี่พีทดัน
พีดันไปพีดันไป
เฮ้ยมันวับมันวับมันวับกลับมันวับกลับ
มันเดี๋ยวนี้มันกลับปะไม่กลับไม่กลับ
ไม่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 
ไม่กลับไม่กลับพี่พีทดันพี่พีทดัน
กูไม่ให้มันกลับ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 
อย่าให้มันกลับอย่าให้มันกลับอย่าให้มันกลับ
เดี๋ยวเพื่อน
พี่พีทดันสวยพี่พีทดันสวยผมมาแล้วผมมาแล้วกองกำลังสายดันป้อม
โอ้ ไม่ตายว่ะ
ได้อยู่เว็บทวงทวงกูทวงกูกูโอ้โหหกร้อยเฮียสกิลคิว
ไอ้เหี้ยกูอยากกูอยากได้อันนี้ว่ะเอ็กซเรย์ด่านขุดว่ะ
ดันไปดันไปนะปอนดันไปปอน
เอ็กซเรย์ไอ้เฮีย
ขุดไปหากล่อง
เอ็กซ์เรย์มันใช้เอ็กซเรย์เหรอ
ดันไปดันไป
ขุดไปหา
ไม่ใช่เลย
ดันไป
กล่องอะ
ที่แบบ
ขุดไปหากล่องอะ
เพื่ออะไรวะ
เอาจะได้หามังกรกระดูกอย่างเดียว ขุดมาหากล่องอย่างเดียว ไม่ต้องมาไล่ขุดที่ทางชั้นไอ้เหี้ยเสียเวลา
จีจี
กูเจอกูเจอไอ้เหี้ยหมาป่าประมาณสามสี่รอบแล้วอะยังไม่เจอเปปเปอร์มินต์เลย
โยเนะไงหูหิวไอ้